สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Anfield Studio จะมาสปอยหนังเรื่อง The Maid of the Blind Master ท่านประธานจอมเผด็จการกับสาวใช้สุดเจียมเจียมนะคะ เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อสาวน้อย ชิงเถียนต้องทำตามคำสั่งของแม่อย่างขัดไม่ได้ เมื่อแม่นั้นต้องการให้เธอมาสมัครงานในบริษัทใหญ่โตแห่งหนึ่ง แม่เลี้ยงอยากให้นางเอกดูสวยขึ้นสักหน่อย จึงได้หวังจะทาลิปให้เธอ แต่นางเอกก็บอกว่าท่านประธานตาบอด เธอจะต้องสวยไปทำไมกัน เขามองไม่เห็นสักหน่อย แล้วบังเอิญท่านประธานหนุ่มเหรินเฮาหมิง ก็แอบได้ยินอยู่ในลิฟต์โดยที่นางเอกไม่รู้ตัวเลยว่าได้นินทาระยะเผาขนเข้าแล้ว เหรินเฮาหมิงประธานหนุ่มจอมเผด็จการสุดหล่อ จึงได้ขอสัมภาษณ์นางเอกด้วยตัวเอง แล้วก็แกล้งนางเอกโดยการขอสัมผัสหน้าตาของเธอ แล้วก็อ้างว่าเพราะตัวเขามองไม่เห็นก็ต้องใช้การสัมผัสแทน มีหรือนางเอกจะยอม เธอรู้สึกว่านี่มันเป็นการล่วงละเมิดกันชัดๆ จึงได้เอะอะโวยวายด่าท่านประธานว่าคุณมันโรคจิต แต่ท่านประธานพระเอกของเราเนี่ยนะคะ ก็ตอบกลับว่ารูปร่างแบบคุณเนี่ยก็ไม่นับว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศหรอกนะ โอ้ยบอกเลยว่าปากร้ายที่สุดนะท่านประธานนางเอกก็เลยด่าต่อว่านอกจากจะตาบอดแล้ว คุณเนี่ยยังบ้าอีกด้วย พระเอกก็เลยบอกว่าที่มาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเนี่ยเพราะเจอกันในลิฟต์ได้ยินคุณนินทาผม ดังนั้นก็เลยกะเอาคืนแก้แค้นนางเอกตอนสัมภาษณ์นางเอกก็เลยบอกต่อว่าแก้แค้นเธอไม่ได้หรอก เพราะเธอจะไม่ทำงานที่นี่อย่างแน่นอน แต่สุดท้ายแม่เลี้ยงก็แอบไปเซ็นสัญญาให้นางเอก แถมน้องสาวต่างแม่ก็ยังใช้เสียงที่เหมือนนางเอกราวกับแกะ ตอบตกลงรับทำงานให้กับพระเอก ซึ่งงานนี้นางเอกก็ขัดใจแม่เลี้ยงไม่ได้ เพราะต้องทำงานตอบแทนบุญคุณแม่เลี้ยงนางเอกเลยต้องรับงานอย่างจำใจ และก็รีบทำตามคำสั่งไปซื้อกาแฟให้กับพระเอก แต่พอไปถึงบ้านพระเอกกาแฟก็เย็นหมดแล้วทำให้พระเอกไม่พอใจอย่างมากนางเอกก็เลยขอให้พระเอกนั้นไล่เธอออกไปซะ พร้อมทั้งบอกว่าดวงเราสองคนเนี่ยไม่ถูกกันไม่เหมาะจะทำงานร่วมกันหรอกนะ แต่พระเอกก็ไม่สนนางเอกบอกว่าแม้เธอเป็นคนเซ็นสัญญาให้ ดังนั้นมันถือเป็นโมฆะแต่พระเอกก็ยังไม่สนอีก แล้วก็รีบสั่งให้ลูกน้องจัดการห้องพักให้กับนางเอกด้วย ต่อไปนางเอกจะต้องพักที่นี่นางเอกก็ด่าอีกชุด ตาใช้งานไม่ได้ หูของคุณก็ไม่ได้ยินหรือไง หรือไม่เข้าใจภาษาคนกันแน่ คราวนี้พระเอกก็ดึงตัวนางเอกมานั่งตักซะเลย แล้วก็บอกว่าโอนเงินเข้าบัญชีแม่เลี้ยงนางเอกไปแล้วด้วยนางเอกก็ต้องรับผิดชอบ หากไม่ตามสัญญาเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายอ่วมเลยนะนางเอกก็ดิ้นจากการกอดรัดของพระเอกจนหลุดแล้วก็ได้ตบหน้าพระเอกไปหนึ่งฉากเพื่อให้พระเอกนั้นหายบ้าซะหน่อย แต่พระเอกจอมเผด็จการของเราก็เลยสั่งขังนางเอกในห้องเก็บของซะเลย เพื่อหวังสงบสติอารมณ์ของนางเอก ด้านแม่เลี้ยงและลูกสาวก็ปลื้มปริ่มกับเงินค่าตัวของนางเอกที่พระเอกโอนมาให้ เพราะมันก็เยอะอยู่ ออกแนวแม่เลี้ยงใจร้ายขายลูกกินนะเนี่ย รุ่งเช้าพระเอกก็ได้บอกหน้าที่ต่างๆ นานาที่นางเอกนั้นต้องทำซึ่งต้องคอยดูแลเขาทุกอย่าง และหากผิดพลาดจะโดนหักเงินเดือนด้วยนางเอกก็คิดว่าเขามองไม่เห็นจึงได้ทำหน้าบูดเบี้ยวใส่เขา แต่ที่ไหนได้พระเอกก็รู้ทันและบอกว่าห้ามจ้องหน้าผมตอนกินข้าวด้วยนะ แล้วนางเอกก็ต้องไปเป็นเพื่อนออกกำลังกายเล่นกีฬากับพระเอก พระเอกก็ได้ทีแกล้งนางเอกปาลูกเทนนิสใส่หัวนางเอก โอ้ยเรียกได้ว่านี่มันทรมานทรกรรมกันชัดๆเลย ต่อมานางเอกก็เลยแกล้งไม่สนใจดูแลพระเอกปล่อยให้ชกมวยคนเดียว จนพลาดล้มลง แล้วนางเอกก็มาซ้ำเติมบ้างว่าเจ็บไหมคะท่านประธาน พระเอกเลยรีบคว้าตัวนางเอกมาแล้วก็ทำท่าวิดพื้นบนตัวนางเอกซะงั้นแหมต้องบอกเลยว่าช็อตนี้เด็กๆห้ามคิดตามเลยนะคะ ต่อมาอาซงลูกน้องของพระเอกก็ได้เล่าให้นางเอกฟังว่าที่ตาของพระเอกต้องบอดเนี่ยเพราะขับรถไปรับแฟนเก่า แล้วเธอก็มาโวยวายทะเลาะกันในรถจนเกิดอุบัติเหตุ จนทำให้พระเอกตาบอด ส่วนแฟนนั้นไม่เป็นอะไรเลย แล้วแฟนสาวก็ทนอยู่กับคนตาบอดไม่ได้ก็เลยทิ้งเขาไปนางเอกก็แอบสงสารพระเอกอยู่หรอก แต่พอนึกถึงสิ่งที่เขาทำกับเธอก็สงสารไม่ลงอาซงยังเล่าต่อว่าที่นางเอกพูดถึงเขาว่าตาบอดในลิฟต์มันดันจี้ใจดำท่านประธาน ท่านประธานก็เลยเลือกนางเอกมาดูแลเขา พร้อมบอกว่าท่านประธานไม่ยอมเดินไปไหน อยู่แต่บนรถเข็นไม่ยอมลุกขึ้นนางเอกก็บ่นว่าทำยังกับขาเดินไม่ได้ไปด้วยพิลึกคนจริงๆ ต่อไปเธอจะทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตปกติให้ได้ เพื่อให้สมกับเงินเดือนค่าจ้างที่ได้รับ หลังจากนั้นนางเอกก็พยายามจะให้พระเอกลุกขึ้นมาหยิบของบ้าง แต่พระเอกก็ยังไม่ทำ ต่อมานางเอกก็แกล้งเอาโทรศัพท์ไว้ที่สูงๆเพื่อให้พระเอกจะลุกขึ้นไปหยิบ แต่เขาก็ยังไม่ทำแถมจับนางเอกมาตีก้นซะเลย โอ้ยพ่อคุณอารมณ์ร้ายเหลือเกินนางเอกก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะให้พระเอกนั้นลุกขึ้นจากรถเข็นให้ได้ เธอจึงได้หลอกว่าพระเอกมีกลิ่นปาก แล้วก็เอาหมากฝรั่งให้กับพระเอกถามบอกว่ามีแมลงสาบอยู่ในนั้น พระเอกก็ตกใจมากลุกขึ้นออกจากรถเข็นไปกองอยู่กับพื้น แต่นางเอกก็ไม่ยอมพยุงเขากะให้เขาลุกขึ้นเอง พระเอกก็ได้แต่นั่งโกรธหน้าเขียวอยู่ตรงนั้นไม่ยอมลุกขึ้น ต่อมาพระเอกก็เลยต้องวางแผนเอาคืนนางเอกบ้างละโดยบอกให้นางเอกมาสวมเสื้อผ้าให้กับเขาแหมท่านประธานหนุ่มล่ำกล้ามบึกขนาดนี้จนนางเอกเนี่ยแม้จะเขินอายก็อดแอบมองนิดนึงไม่ได้พอนางเอกเดินมาใกล้ๆพระเอกเลยคว้าตัวเธอมากอดซะเลย งานนี้ทำเอาใจนางเอกเต้นตูมตามไปหมด แล้วพระเอกก็ยังรุกหนักถามว่าคุณเป็นผู้หญิงของผมได้ไหมนางเอกของเราถึงกับบอกให้ตัวเองนั้นตั้งสติให้ดี แล้วพระเอกก็ได้ขอบคุณที่นางเอกนั้นทำให้เขาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง ถ้าไม่มีนางเอกเขาคงทำไม่ได้ เฮ้ยทำไมพระเอกพูดจาดีด้วยขนาดนี้นะนางเอกของเราก็ถึงกับต้องเรียกสติขึ้นมาอีกครั้ง แล้วพระเอกก็พูดต่ออีกชุด คุณคือผู้หญิงที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา คุณยินดีจะเป็นผู้หญิงของผมไหมครับนางเอกก็เริ่มหวั่นไหวเคลิบเคลิ้มไปกับคำหวานหู แต่แล้วพระเอกก็เปลี่ยนอารมณ์แบบไบโพล่ายังรับไม่ทันแล้วก็บอกว่าคิดว่าผมจะชอบคุณจริงๆเหรอ แค่ล้อเล่นน่ะทำเอานางเอกถึงกับอารมณ์ค้างออกอาการหงุดหงิดแล้วก็เดินออกจากห้องไป แต่พระเอกก็ยังดึงแขนกลับมา แล้วก็ทิ้งตัวนางเอกลงบนเตียงซะงั้น แล้วก็ถามนางเอกว่าคุณคิดพิเรนอะไรของคุณอยู่ แค่ขอให้ใส่เสื้อให้เท่านั้นนางเอกเห็นพระเอกไม่ยอมปล่อยเธอ จึงได้หลอกว่ามีแมลงสาบพระเอกก็เลยรีบผละออกไป พระเอกถามว่าแมลงสาบอยู่ตรงไหนนางเอกก็เลยตอบว่าอยู่ในใจของคุณยังไงล่ะ พระเอกก็เริ่มคิดได้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนางเอกกำลังพยายามช่วยเขากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วเดินอีกครั้ง ส่วนนางเอกนั้นชักจะเหลือทนกับนิสัยของท่านประธานจอมเผด็จการซะเหลือเกิน และบอกกับอาทรงไปว่าขอให้เขาไล่เธอออกไปเลย เธอไม่อยากทำแล้วทำไมไม่ไปตามแฟนเก่ามาทำให้ล่ะ อาทรงรีบเตือนนางเอกว่าอย่าไปพูดอะไรสะกิดแผลใจของท่านประธานอีก ห้ามพูดถึงคุณหลินแฟนเก่าด้วย ต่อมาคุณหลินแฟนเก่าพระเอกก็ได้ส่งการ์ดเชิญงานแต่งมาให้พระเอก พระเอกเลยบอกให้นางเอกเตรียมตัวเขาจะพาเธอไปงานแต่งด้วย เมื่อถึงเวลาไปงานนางเอกก็มาในชุดที่กระเซาะกระเซิงแถมขาดอีกต่างหากเพราะเธอรีบจนหกล้ม พระเอกเลยบอกว่าถ้าเธอใส่ชุดไม่สวยมาเนี่ยจะสั่งขังในห้องเก็บของอีกนางเอกก็ถึงกับเบ้ปากใส่ถลึงตาใส่เขา พระเอกก็บอกว่าอย่ามาทำถลึงตาใส่นะแหมรู้ทันนางเอกไปซะหมด ในงานพระเอกก็มานั่งหน้าเศร้านางเอกก็เลยบอกว่าวันนี้ทำตัวให้หล่อเข้าไว้ค่ะ คุณมีฉันอยู่ข้างๆนะ เพื่อให้กำลังใจพระเอก แล้วนางเอกก็ได้จับมือพระเอก พระเอกก็เลยเปลี่ยนมาจับมือนางเอกแทน แล้วแฟนเก่าก็แวะมาทักทายพระเอก แล้วก็ถามว่านางเอกเป็นใคร พระเอกก็รีบชิงบอกว่านางเอกเป็นแฟนของเขา คุณหลินเห็นสภาพนางเอกในชุดกระโปรงขาดรุ่งริ่งก็แอบสมเพชนางเอก แล้วก็หันไปแขวะพระเอกว่าจำได้ว่าคุณไม่เคยห่างจากรถเข็นเลย หลังจากฉันไปเนี่ยคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ พระเอกก็เลยบอกว่าอยู่กับนางเอกทำให้เขาดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำที่ทิ้งผมไปทำให้ผมได้เจอกับนางเอกทำเอายายหลินแฟนเก่าหน้าหงายไปเลย แต่นางก็ยังไม่จบกัดไม่เลิก จึงมาแขวะพระเอกว่า ถ้าตาคุณมองเห็นก็คงดีนะ จะได้เห็นว่านางเอกใส่กระโปรงขาดมา เดี๋ยวนี้รสนิยมคุณตกต่ำลงไปมาก แค่ตาบอดของแบบไหนคุณก็รับได้หมดสินะ พระเอกของขึ้นมากจ้าโกรธนางเอกที่ทำให้เขาขายหน้าแฟนเก่าขนาดนี้นางเอกก็ไม่เข้าใจว่าจะโกรธเธอเรื่องอะไรนักหนา พระเอกเลยต่อว่านางเอกว่าจงใจแต่งตัวแบบนี้เพื่อทำให้เขาอับอายขายหน้า แล้วพระเอกก็สั่งให้นางเอกถอดชุดออก แต่นางเอกก็ไม่ยอมถอด พระเอกเลยกะจะถอดให้เองนางเอกก็เลยด่าพระเอกชุดใหญ่ ปากร้ายแถมใจดำและทำตัวน่าเกลียดอย่างกับคนโรคจิตนางเอกนั่งร้องไห้เสียใจทำไมเธอต้องมาเจอคนแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มาดื่มเมาประชดชีวิตสักหน่อย พอพระเอกโทรตาม เธอก็บอกว่าไม่ไปทำงานแล้ว ไล่เธอออกเลย ไอ้โรคจิต ฉันจะไม่รับใช้คุณอีก พระเอกก็ตกลงนางเอกดีใจมากที่จะได้เป็นอิสระสักที แต่แล้วแม่เลี้ยงก็โทรมาบอกว่า ตอนนี้อยู่ต่างประเทศแถมใช้เงินเดือนของนางเอกหมดแล้วทำให้ไม่มีเงินจ่ายค่าโรงแรม บอกให้นางเอกนั้นรีบเบิกเงินล่วงหน้ากับท่านประธานมาก่อน แต่นางเอกก็บอกว่าทำไม่ได้หรอกเธอลาออกมาแล้ว และเจอแม่เลี้ยงด่าว่านางเอกไม่สนใจแม่เลี้ยงอย่างเธอแล้วใช่ไหม เสียทีที่เลี้ยงมาจนโตนางเอกก็ถึงกับอดกลั้นความเสียใจไว้ไม่อยู่ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้อีกแล้ว แล้วนางเอกก็บากหน้ากลับไปหาพระเอก ขอร้องเขาให้ช่วยลืมเรื่องต่างๆ ที่เธอทำลงไป ทั้งเรื่องพูดไม่ดี เพราะเธอพูดไปเพราะเมา ทั้งเรื่องชุดเธอจะเผามันทิ้งไปเลย ขอโอกาสให้เธอได้ทำงานอีกครั้ง แล้วพระเอกก็ทำเป็นไม่สนใจ นางเอกคิดว่าเขาคงไม่ให้เธอกลับมาทำงานอีกแล้วเธอจึงคิดมาเก็บกระเป๋าแต่แล้วอาซงก็มาบอกว่าเมื่อวานท่านประธานโอนเงินให้แม่คุณแล้วแถมยังมีเซอร์ไพรส์ให้นางเอกเป็นห้องเสื้อผ้าชุดใหญ่พร้อมรองเท้าและหาสไตลิสต์มาดูแลแต่งตัวให้กับนางเอกอีกทำเอานางเอกอดซาบซึ้งในน้ำใจของพระเอกไม่ได้ด้านแม่เลี้ยงนางเอกก็เที่ยวกันสบายใจเฉิบเพราะเงินที่นางเอกหามาได้แถมตัวน้องสาวเมื่อเห็นรูปพระเอกในนิตยสารก็อดชมชอบในความหล่อของเขาไม่ได้จนเอ่ยปากชวนแม่ไปเยี่ยมนางเอกที่ทำงานบ้างเมื่อกลับจากต่างประเทศสองแม่ลูกก็รีบไปหานางเอกทันทีแล้วซินซินน้องสาวก็ต้องอึ้งเมื่อเห็นข้าวของเสื้อผ้าที่นางเอกมีนั้นหรูหราสุดๆซึ่งนางเอกบอกว่าข้าวของพวกนี้ท่านประธานให้เธอมาจนแม่เลี้ยงถึงกับคิดอคติไปว่านางเอกนอนกับท่านประธานหรือเปล่านางเอกก็รีบบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นพวกคนรวยเขาก็แค่อยากให้คนที่ทำงานด้วยดูดีขึ้นก็แค่นั้นตกเย็นนางเอกเห็นพระเอกมานั่งโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงมุมของบ้านจึงหาเรื่องพาพระเอกไปเดินเล่นชมพระจันทร์ชมดวงดาวบ้างและกะพาพระเอกหัดขึ้นรถโดยสารไปเที่ยวชมที่ต่างๆแถมยังได้บอกให้พระเอกนั้นถ้ารวยมากมีเงินเหลือใช้ก็ให้รับผิดชอบสังคมบ้างช่วยเหลือคนอื่นพระเอกก็บอกว่าความจริงแล้วเขาก็บริจาคนมให้กับเด็กบนเขาแล้วเขาก็ต้องดูแลพนักงานบริษัทของเขาให้ดีด้วยนั่นทำให้นางเอกรู้ว่าแท้จริงแล้วท่านประธานไม่ได้เผด็จการอย่างเดียวแต่เขาก็ยังเป็นคนดีมีความคิดด้านบวกมากๆอีกด้วยนางเอกก็พาพระเอกขึ้นรถประจำทางเดินเที่ยวข้างถนนชมโน่นชมนี่เรียกได้ว่าพระเอกก็เริ่มประทับใจในตัวนางเอกมากขึ้นที่คอยอยู่ข้างๆช่วยเหลือเขาแล้วนางเอกก็ได้ถามพระเอกว่าตอนนี้คุณอยากทำอะไรมากที่สุดพระเอกบอกว่าผมอยากเห็นหน้าคุณนางเอกก็แอบยิ้มพระเอกเอามือสัมผัสใบหน้าของนางเอกดวงตาจมูกปากของเธอนางเอกรีบบอกว่าฟานปิงปิงหน้าตาแบบไหนเธอก็หน้าตาแบบนั้นแหละโอ้โหเวอร์นะเนี่ยพระเอกถึงก็บอกว่าคราวนี้เหมือนฟานปิงปิงรอบหน้าจะบอกว่าหน้าเหมือนดาราคนไหนอีกนะแอบแซวนางเอกนางเอกก็ทำเป็นงอนแล้วบอกว่าต้องสวยแบบดาราใช่ไหมคุณถึงจะชอบพระเอกบอกว่าผมชอบแบบคุณนี่แหละแล้วก็ก้มไปจูบนางเอกแต่ดันกัดปากนางเอกนางเอกเลยถามว่ากัดเธอทำไมพระเอกก็บอกว่าอยากจะทิ้งรอยของตัวเองไว้บนเรือนร่างและความทรงจำของนางเอกประทับตราเอาไว้นางเอกก็บอกว่าโรคจิตชัดๆทำขนาดนี้จะลืมได้ยังไงพระเอกเลยขอว่าอย่าทรยศผมคุณเป็นของผมแล้วแหมแค่จูบเนี่ยก็มัดมือชกกันเลยเหรอเนี่ยแล้วก็ก้มจูบนางเอกอีกครั้งคราวนี้นางเอกก็กัดปากคืนบ้างต่อมาหมอก็ได้มาบอกข่าวดีกับพระเอกว่าสามารถหากระจกตาที่เข้ากับพระเอกได้แล้วถ้าการผ่าตัดสำเร็จพระเอกก็จะกลับมามองเห็นได้ปกติเหมือนเดิมนางเอกก็ดีใจแทนพระเอกต่อมานางเอกก็มาส่งพระเอกเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลด้านแม่เลี้ยงเมื่อรู้ข่าวว่าพระเอกหากระจกตาได้คิดว่าจะปล่อยโอกาสนี้ไปไม่ได้จึงวางแผนให้ลูกสาวตัวเองนั้นสวมรอยเป็นนางเอกเพราะเสียงของลูกสาวเหมือนนางเอกมากจึงได้วางแผนบอกว่าป่วยหนักแล้วเรียกให้นางเอกออกไปหาเมื่อนางเอกออกมากับอาซงยายน้องสาวก็ขับรถพุ่งชนนางเอกแต่อาซงเข้ามาช่วยผลักนางเอกออกไป จนร่างของนางเอกไปกระแทกกับฟุตบาทแล้วก็สลบส่วนอาซงนั้นก็บาดเจ็บสาหัสซินซินน้องสาวตัวร้ายรีบพาตัวนางเอกกลับมาที่บ้านเธอก็โดนแม่ด่าชุดใหญ่ที่ทำเรื่องร้ายแรงขนาดนี้แถมยังชนคนบาดเจ็บอีกซินซินก็เลยบอกว่าที่เธอทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะแทนที่ของนางเอกให้ได้ต้องชิงลงมือก่อนที่ท่านประธานนั้นจะผ่าตัดตาสำเร็จแล้วเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาจะได้มองเห็นเธอเป็นคนแรกทางคู่จึงตัดสินใจขังนางเอกไว้เมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาจึงได้ถามแม่เลี้ยงว่าทำไมจับเธอมัดไว้แบบนี้แม่เลี้ยงก็บอกว่าเพื่อให้ลูกสาวของเธอนั้นได้เจอกับท่านประธานนางเอกได้แต่ร้องไห้เสียใจที่ไม่ได้เจอกับพระเอกซินซินรีบสวมรอยเป็นนางเอกเมื่อพระเอกเปิดผ้าเปิดตาออกก็เห็นซินซินยืนอยู่และเข้าใจว่าเธอนั้นคือนางเอกคนที่คอยดูแลเขามาตลอดเขาสัมผัสหน้าตาของเธอแล้วก็พูดว่าทีแรกผมคิดว่าคุณนั้นหน้าตาอีกแบบนึงแต่แค่ได้เห็นหน้าคุณก็ไม่เสียดายแล้วแล้วก็กอดเธอไว้ระหว่างที่นางเอกถูกจับขังไว้ด้วยความทรมานใจซินซินนั้นก็ใช้ชีวิตเป็นนางเอกอย่างมีความสุขพระเอกได้ขอซินซินแต่งงานแถมซินซินยังมีหน้ามาเยาะเย้ยนางเอกด้วยว่าพระเอกนั้นขอมั่นกับเธอแล้วแม้คนที่เธอรักยังดูไม่ออกเลยว่าเธอเป็นตัวปลอมนางเอกก็เป็นห่วงอาซงที่ถูกรถชนจึงได้ถามว่าเขาตายไหมซินซินได้บอกว่าอย่าห่วงเลยเขายังไม่ตายแต่ก็นอนเป็นผักและลาออกไปแล้วคงไม่มีใครเป็นพยานให้นางเอกได้นางเอกเลยด่าน้องสาวว่าต่อไปกรรมต้องตามสนองแน่ๆแต่ก็ถูกน้องสาวตบหน้าไปอีกทีนึงแหมต้องบอกเลยว่าสองแม่ลูกเนี่ยมันร้ายกาจจริงๆแล้วสองแม่ลูกก็พากันหาวิธีกอบโกยเงินของพระเอกให้ได้มากที่สุดรีบมีลูกกับพระเอกแล้วค่อยปล่อยนางเอกแถมยายน้องสาวเนี่ยยังวางแผนหาคู่ให้นางเอกแต่งงานอีกด้วยเพื่อจะได้กำจัดนางเอกออกไปให้พ้นทางของเธอแต่แล้วนางเอกก็หนีออกมาได้จึงรีบมาหาพระเอกที่บริษัทแต่ไม่ทันที่พระเอกจะได้เห็นหน้าเธอนางเอกก็เป็นลมหมดสติไปเสียก่อนจึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่เลี้ยงก็มาเยี่ยมนางเอกแล้วก็เล่าเรื่องว่าซินซินนั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตายเพราะเธอหลงรักท่านประธานมากอยากมีชีวิตแบบคนร่ำรวยแต่ก็โชคดีที่เธอไม่ได้เป็นอะไรมากนางเอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำถึงขนาดฆ่าตัวตายหรอกถ้าอยากได้กันขนาดนั้นเธอจะไม่แย่งเขามาแม่เลี้ยงก็รีบขอบคุณนางเอกนางเอกจึงได้รู้ว่าตลอดมาตั้งแต่เล็กจนโตแม่เลี้ยงไม่เคยเห็นเธอเป็นคนในครอบครัวเลยยิ่งทำให้เธอนั้นเสียใจมากต่อมานางเอกก็ได้มาสมัครงานตามบริษัทต่างๆในงานด้านวาดรูปซึ่งเป็นงานในฝันของเธอแต่เมื่อคนสัมภาษณ์เห็นประวัติที่เธอเคยทำงานกับบริษัทของพระเอกมาก่อนจึงให้นางเอกนั้นทำงานในตำแหน่งเดิมเพื่อช่วยติดต่อประสานงานด้านธุรกิจกับบริษัทของพระเอกนางเอกที่เห็นว่าได้เงินเดือนเยอะจึงยอมตกลงทำงานนี้และคิดว่าพระเอกก็ไม่รู้หน้าตาของเธอด้วยบริษัทที่นางเอกเข้ามาทำงานก็น่าจะเป็นบริษัทในเครือของพระเอกนางเอกรู้ว่าพระเอกนั้นชอบกินส้มก็เลยแอบเอาไปวางไว้บนโต๊ะที่ทำงานเขาตอนประชุมนางเอกก็แอบวาดรูปของพระเอกแล้วก็ขยำทิ้งไป พระเอกดันมาเจอภาพวาดใบนั้น จึงนึกสงสัย แล้วพระเอกก็มาเห็นตอนนางเอกแอบเอาส้มมาวางไว้ให้ แถมเมื่อได้ยินเสียงของนางเอกก็บอกว่าเสียงของนางเอกนั้นช่างคล้ายกับคนคนหนึ่ง และคิดว่านางเอกแอบวาดรูปเขาคงเพราะแอบชอบเขาจึงได้บอกไปว่าเขามีแฟนอยู่แล้วนางเอกก็ได้แต่อ้ำอึ้งไม่ยอมพูดความจริง แล้วพระเอกก็บอกว่าอย่าหวังมายั่วยวนเขาเลย เพราะเขารักแฟนมาก แล้วก็บอกให้นางเอกหยุดการกระทำต่ำๆแบบนี้ ไม่งั้นก็ให้ลาออกไปซะนางเอกได้แต่ร้องไห้ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ แล้วก็เดินออกไป เมื่อเข้าไปในลิฟต์ก็ดันเจอพระเอกกับน้องสาวเข้าลิฟต์มาอีก ยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวดเข้าไปอีก ซินซินจึงตามมาต่อว่านางเอกทำไมถึงมาทำงานที่นี่นางเอกก็บอกว่าเธอยุ่งมากไม่มีอะไรจะคุยด้วย ซินซินตบหน้านางเอกนางเอกก็เลยตบหน้ากลับไปบ้าง จนเธอสลบไป แต่พระเอกก็ดันมาเห็น จึงได้รีบอุ้มซินซินไปโรงพยาบาล พระเอกรีบลากมือนางเอกเข้าไปในห้องคนไข้แล้วก็บอกว่าจะไม่มีทางยกโทษให้ที่ทำร้ายแฟนของเขานางเอกบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย แต่แฟนของพระเอกมาทำร้ายเธอก่อน พระเอกก็ยังบอกว่าชิงเถียนแฟนของเขาเป็นคนจิตใจดีไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่ คุณล่อลวงยั่วยวนผมไม่สำเร็จเลยไปแก้แค้นกับเธอใช่ไหมนางเอกก็เริ่มโมโหแล้วก็บอกว่าตาของคุณรักษาหายดีแล้วหรือยัง คนเราต้องใช้ใจมองถึงจะเห็นความจริง ถ้าใช้สายตาอย่างเดียว ก็แค่เห็นของประดับเท่านั้น คุณแน่ใจเหรอที่รักผู้หญิงที่ชื่อชิงเถียนคนนั้น พระเอกเลยถามว่าคุณเป็นใครทำไมถึงมาสงสัยในความสัมพันธ์ของผม ผมจะแต่งงานกับชิงเถียนเดือนหน้าแล้ว และไล่ให้นางเอกนั้นออกไปซะ ไม่อยากเห็นหน้านางเอกอีก โอ้ยบอกเลยว่าซื่อบื้อมากเลยนะคะ คุณพระเอกเนี่ยหงุดหงิดแทนนางเอกก็นึกน้อยใจที่พระเอกนั้นจำเธอไม่ได้เลย แล้วก็เดินออกไปร้องไห้ ส่วนพระเอกก็ยังคงเป็นห่วงเป็นใยจิงเถียนตัวปลอม ต่อมางานแต่งของพระเอกก็ถูกจัดขึ้น ซินซินดีใจมากเมื่อถึงช่วงเวลาที่เธอรอคอย แต่แล้วพระเอกก็ให้ตำรวจมาจับตัวซินซินไป แล้วก็บอกว่าอาสงได้ฟื้นแล้ว คุณใช้เสียงที่เหมือนกันมาหลอกผมไม่ได้อีก และคุณต้องสงสัยคดีชนแล้วหนีอีกด้วย ซินซินก็โดนตำรวจจับตัวไป หลังจากนั้นพระเอกนั่งรถประจำทางออกไปตามหานางเอก ไปตามสถานที่ที่เธอเคยพาเขาไป เมื่อหานางเอกเจอ เห็นนางเอกนั้นกำลังกวาดพื้นอยู่ จึงได้แอบโยนแหวน เมื่อนางเอกหยิบแหวนขึ้นมาดู พระเอกก็โผล่เข้ากอดนางเอกทันที เอาแหวนมาสวมนิ้วให้กับนางเอก แล้วก็คว้านางเอกเข้ามาจูบ ทั้งคู่จูบกันอย่างหวานซึ้ง แต่แล้วนางเอกก็กัดปากพระเอกเขาให้ พระเอกเลยบอกว่าคุณกล้ากัดปากผมงั้นเหรอนางเอกก็บอกว่าฉันกลัวคุณที่ไหนล่ะ พระเอกก็เลยแน่ใจว่าใช่นางเอกจริง ๆ ด้วย แล้วก็จบด้วยความ happy ending ค่ะแหมบอกเลยว่าอยากด่าพระเอกจริง ๆ ถ้าลูกน้องไม่โทรไปบอกเนี่ยจะรู้ความจริงไหมเนี่ย ส่วนนางเอกของเราเนี่ยก็พูดความจริงไปมันจะตายหรือไง แต่ก็ดูแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่สนุกดีค่ะ เพลินมากๆ สายจิ้นฟินจิกหมอนไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยค่ะ